เร่งปรับโครงสร้างพื้นฐานใน เจ็ด จังหวัดภาคใต้ หวังกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนร่วม เอ อี ซี ข่าวดีข่าวร้ายแบบไหนจะมีผลกระทบต่อตลาดทุน ติดตามได้ในช่วง Stock Focus ตัวแทนยุวทูตอาชีวะ หนึ่งร้อย คน รวมพลังรับ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมดันศิลปะไทยสู่อาเซียน วาโก้จัดแฟชั่นโชว์สุดหวิวกลางห้างดัง เปิดตัวชุดชั้นในคอลเลคชันใหม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉัน Avasada ปกมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์อย่างนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะช่วงนี้ปัญหาความไม่เรียบร้อยความไม่สงบในจังหวัดภาคใต้กลับมาเป็นปัญหาหนักอกของพวกเราคนไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทางภาคใต้นั้นคุมเข้มเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นการตั้งจุดตรวจด่านตรวจหรือแม้การเสนอครม.ว่าประกาศเคอร์ฟิวในบางพื้นที่จะดีไหมนะคะแต่อีกแนวคิดหนึ่งซึ่งหลายคนรวมทั้งอาจารย์นักวิชาการบอกว่าค่อนข้างจะน่าสนใจนั่นก็คือทำให้จังหวัดชายแดนภาคใต้เจ็ดจังหวัดกลายเป็นจังหวัดเจ็ดเหลี่ยมเศรษฐกิจค่ะใช้ปัญหาการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเข้ามาแก้ปัญหาความไม่สงบนะคะในข้อเสนอตรงนี้มีการเสนอว่าให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นศูนย์กลางค่ะเราไปฟังความคิดเห็นของอาจารย์นักวิชาการที่น่าสนใจกันค่ะ
แนวคิดในการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่เจ็ดจังหวัดนะครับให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะครับโดยเชื่อมโยงกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการลงทุนการขนส่งและการท่องเที่ยวโดยเจ็ดจังหวัดนี้ก็ประกอบด้วยจังหวัดชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่ภูเก็ตและนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งจะเห็นว่าแนวคิดส่วนนี้เนี่ยครับเป็นแนวคิดที่น่าสนใจทีเดียวนะครับในเชิงของการเตรียมตัวในการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ เอ อี ซี ซึ่งจะมีผลในอีก สองสาม ปีข้างหน้านี้หรือโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยเราเองนะครับจากการที่เราดูภาพรวมทางเศรษฐกิจเนี่ยครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยครับประกอบด้วย การท่องเที่ยวนะครับเป็นอุตสาหกรรมหลักทีเดียวนะครับ จากรายได้ทุกปีที่เราได้รับจากการท่องเที่ยวนั้นนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยครับนำเงินเข้าประเทศเนี่ยปีหนึ่งประมาณ เจ็ดแสนล้านบาทจากนักท่องเที่ยวปีละสิบเก้าล้านคน นอกจากนี้คนไทยด้วยกันเองก็เที่ยวกันเองในประเทศเนี่ยครับทำให้มีเม็ดเงินเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ห้าแสนล้านบาทรวมแล้วเนี่ยครับนักท่องเที่ยวต่างชาติ เจ็ดแสนล้านนักท่องเที่ยวไทยอีก ห้าแสนล้านรวมแล้ว หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทหรือถ้าคิดเป็นขนาดของ จี ดี พี หรือรายได้ประชาชาติแล้วเนี่ยครับ เราจะมีขนาดประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประชาชาติทีเดียวซึ่งถือว่า อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้นเป็นอุตสาหกรรมที่มีผลต่อเศรษฐกิจค่อนข้างจะมาก และนอกจากนี้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้นยังโยงไปถึงเรื่องของการบริการต่างๆ ซึ่งจะต้องพึ่งพาบุคลากรแรงงานต่างๆ อีกจำนวนมาก ซึ่งถ้ามองแล้วนะครับทั้งประเทศนะครับเราได้ประโยชน์จากการจ้างงานนะครับจากการท่องเที่ยวนั้นมากกว่า สิบ ล้านคนทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะมีผลสำคัญ นอกจากนี้แนวทางของรัฐบาลที่จะมีแผนการในการที่จะ รองรับการขยายตัวการท่องเที่ยวให้นำเม็ดเงินเข้าประเทศถึง สอง ล้านล้านบาทในอนาคตข้างหน้านี้นะครับ นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จำเป็นต้องมีปัจจัยมารองรับเหมือนกันนะครับ การที่จะเพิ่มจาก หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเป็น สอง ล้านล้านนั่นก็คือจำเป็นต้องมีการท่องเที่ยวมีธุรกรรมมากขึ้น ส่วนหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวต่างชาติจะต้องมาเที่ยวมากขึ้นนะครับ หรือคนไทยด้วยกันเองก็เที่ยวกันเองมากขึ้น นอกจากนี้ เอ อี ซี เองก็มีตัวแปรก็คือว่าจะทำให้ธุรกรรมการเดินทางการท่องเที่ยวนั้นจะมีมากขึ้นด้วยเหตุผลจากการที่เป็น เอ อี ซี นั้นก็จะมีผลทำให้การเดินทางก็จะสะดวกขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีวีซ่านะครับ ก็คือว่าประชาชนในภูมิภาค เอ อี ซี สิบ ประเทศนั้น จะสามารถเดินทางไปมาโดยไม่ต้องมีวีซ่า เพียงแต่มีพาสปอร์ตก็สามารถเดินทางได้โดยเสรีนะครับ และก็สะดวกมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับนักท่องเที่ยวใน เอ อี ซี ที่มาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยครับปีหนึ่งก็ตกประมาณ ห้า ล้านคนโดยประมาณ ในจำนวนนี้ ห้า ล้านคนที่ว่านี้ครึ่งหนึ่งนะครับ หรือประมาณ สองจุดห้า ล้านคนนั้นเดินทางมาโดยทางเครื่องบินหรือทางอากาศนะครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งหรือ สองจุดห้า ล้านคนนั้นเดินทางมาโดยทางบกก็คือมาทางถนน เพราะฉะนั้นจะเห็นครับว่าอันนี้คือโครงสร้างการท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศของ เอ อี ซี ที่เดินทางมาเที่ยวไทย เราไม่นับคนไทยด้วยกันเองนะครับที่เที่ยวในประเทศ เพราะจะเห็นว่าการที่เราจะเชื่อมโยงและทำให้เศรษฐกิจของไทยนั้นยังขับเคลื่อนต่อเนื่องนั้นจำเป็นต้องเชื่อมโยงภูมิภาคนี้เข้าด้วยกัน การที่มีแนวทางในการพัฒนาเจ็ดจังหวัดภาคใต้นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะภาคใต้นั้นจริงๆแล้วเนี่ยครับก็เป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเกษตรก็คือยางพารานะครับ แล้วก็เรื่องของปาล์มและก็เรื่องของการทำการเลี้ยงกุ้งนะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะมีผลต่อเศรษฐกิจในพื้นที่ นอกจากนี้อีกส่วนหนึ่งที่มีผลมากๆก็คือการท่องเที่ยว ภาคใต้ก็มีจุดเด่นสองพื้นที่ด้วยกันก็คือว่าที่ เกาะภูเก็ตนะครับจังหวัดจังหวัดภูเก็ตนั้นก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวค่อนข้างเยอะ อีกส่วนหนึ่งก็คือที่เกาะสมุยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่พูดง่ายๆก็คือว่าเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกทีเดียวนะครับ เป็นเกาะที่ถูกจัดว่าสวยงามระดับต้นๆของโลก นักท่องเที่ยวต่างชาติจะมาเที่ยวอยู่สม่ำเสมอนะครับ เกือบตลอดปีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่าถ้าเราสามารถเชื่อมโยงภูมิภาคภาคใต้เข้าด้วยกันนะครับ และมีแผนออกมาเป็นรูปธรรมนั้น ก็จะช่วยให้เศรษฐกิจภาคใต้โดยเฉพาะยิ่งเจ็ดจังหวัดนั้นจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่งนะครับ ที่การท่องเที่ยวจะมีได้ก็ต้องมีนักท่องเที่ยวเดินทางมานะครับ การเดินทางมานั้นก็ต้องพึ่งการขนส่ง การขนส่งประกอบด้วยสองส่วนคือการขนส่งทางอากาศ และการขนส่งทางบก การขนส่งทางอากาศนั้นก็คือต้องมีสนามบินรองรับ ปัจจุบันก็จะมีสนามบินที่ภูเก็ตนะครับ และก็มีสนามบินที่เกาะสมุย และก็ที่จังหวัดสุราษฎร์ และที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ทีนี้ด้วยข้อจำกัดของพื้นที่ของเกาะสมุยเนี่ยครับ สนามบินก็จะมีขนาดเล็ก ไม่สามารถรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ได้ ทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามานั้นก็จะมีข้อจำกัด และก็มาได้ไม่มาก เพราะฉะนั้นสนามบินจำเป็นต้องมารองรับ สนามบินสุราษฎร์ก็เป็นตัวแปรตัวแปรหนึ่งที่จะช่วยเชื่อมโยง และก็สนามบินที่ นครศรีธรรมราชก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลนักนะครับ และทั้งหมดก็จะมาลงเรือที่ท่าเรือที่ดอนสัก เพื่อนั่งเรือไปที่จังหวัดเกาะสมุยนะครับ เพราะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเชื่อมโยง อย่างไรก็ตามการพัฒนาสนามบินให้สะดวกมากขึ้นนั้น ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ช่วยให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาได้สะดวกขึ้น เช่นถ้าเกิดสามารถพัฒนาสนามบินที่จังหวัดที่เกาะสมุยได้ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น รองรับเครื่องบินลำใหญ่ขึ้น รองรับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น ก็จะช่วยให้ธุรกิจการท่องเที่ยวในเกาะสมุยนั้นยังขยายและสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น และพูดให้ง่ายๆคือว่าก่อให้เกิดการจ้างงานขึ้นในพื้นที่ด้วยอีกแรงหนึ่ง เพราะตรงนี้ก็จำเป็นจะต้องมีความเชื่อมโยงของโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ในแง่ของการขนส่งทางอากาศ ส่วนทางบกเองนั้นก็คงต้องมีโครงการมาเชื่อมโยงนะครับ เพื่อสะดวกในการขนส่งในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็น High Speed Train หรืออาจจะมีการขนส่งทางบกที่มี มอเตอร์เวย์เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเดินทางก็จะคล่องตัวมากขึ้น นอกจากนี้ถ้ามองไปถึงส่วนอื่นที่จะโยงไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวแล้ว การขนส่งก็จะมีส่วนก็คือว่าความเชื่อมโยงระหว่างอันดามันกับอ่าวไทย ถ้าสามารถทำได้นะครับ ก็จะช่วยให้การขนส่งสองพื้นที่นี้ต่อถึงกันได้ ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในการขนส่งจากอันดามันนะครับข้ามมายังอ่าวไทยให้ง่ายขึ้น อันนั้นก็แปลให้ธุรกรรมต่างๆในพื้นที่ก็จะมีมากขึ้น เพราะถ้ามองแล้วเนี่ยครับการที่มีโครงการหรือแนวทางในการพัฒนาพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้หรือเรียกว่าเจ็ดเหลี่ยมเศรษฐกิจนั้น น่าจะเป็นตัวแปรตัวหนึ่งนะครับในการรองรับ เอ อี ซี ที่จะมีผลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขณะเดียวกันก็ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ให้มีมากขึ้น ซึ่งจะมีผลต่อการจ้างงานและต่อรายได้ และก็ต่อ ภูมิภาคภาคใต้ ในที่สุดครับ
Buy on bad news ก็คือซื้อตอนที่มีข่าวร้ายนะครับ แล้วจะไปขายเมื่อไหร่เอาไว้ขายตอนที่มีข่าวดีนะฮะไว้ sell on good news
เอส เอ็ม อี Bank สถาบันการเงินของรัฐที่สนับสนุนเงินทุนและการพัฒนาผู้ประกอบการไทย
ขนมเปี๊ยะตรามิสเตอร์ชูนะครับของผมเนี่ยมีคุณสมบัติแป้งนุ่มไส้นุ่ม รับทานง่ายไม่ฝืดคอ ผมคิดจะทำกล้วยอบต่อ ก็เลยลองไปที่ เอส ซี บี Bank ดูสุดท้ายได้รับคำตอบว่าอนุมัติเงินกู้แล้วทำให้ผมเนี่ยต่อยอดธุรกิจทำให้ธุรกิจผมโตมาได้ขนาดนี้แล้วก้าวหน้าต่อมา
นึกถึงเงินทุนปรึกษา เอส เอ็ม อี Bank ได้ที่สาขาทั่วประเทศโทร หนึ่งสามห้าเจ็ด
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่
เข้าสู่ช่วง Stock Focus ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้สึกคึกคักนะคะ เพราะว่าหุ้นกลับมาวิ่งอีกแล้วต่างชาติกลับเข้ามาลงทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราต้องเรียนรู้เทคนิคเรื่องการซื้อแล้วก็การขายกันให้ดีเหมือนกันนะคะ เพราะในวันที่หุ้นมันผันผวน เราไม่รู้จะตัดสินใจยังไง วันนี้อาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์มีคำแนะนำค่ะว่าเวลาที่จะซื้อเนี่ยต้องดูข่าวด้วยเหมือนกัน เวลาจะขายก็ต้องดูข่าว แต่จะเป็นข่าวดีข่าวร้ายยังไง ติดตามจากช่วง Stock Focus ค่ะ
ช่วง Stock Focus สนับสนุนโดย จี เอ็ม Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนนักลงทุนครับวันนี้เรามาว่ากันในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนที่ควรจะทราบนะฮะรู้แล้วรวยครับถ้าไม่รู้ซวยกันหนักเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของ buy on bad news นะครับแล้วก็ sell on good news มันคืออะไร buy on bad news ซื้อเมื่อมีข่าวร้าย ขายเมื่อมีข่าวดีหรือว่า sell on good news ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นตลาดหุ้นทำไมเล่นกันสลับซับซ้อนยุ่งยากกันอย่างนั้นความจริงไม่ได้สลับซับซ้อนไม่ได้ยุ่งยาก ผมไปยกตัวอย่างในช่วงที่ผ่านมานะครับมีหุ้นในกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมที่เรียกว่ากลุ่มพลังงานกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันนี่แหละนะครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ในช่วงก่อนหน้านี้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับโรงงานแบบพวกพลังงานพวกโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยนะฮะเด่นๆที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเราก็มีปตทเลยนะฮะ พี ที ที เป็นเจ้าตลาดนอกจากนั้นก็มีหุ้นอย่างโรงกลั่นไทยออยล์นะ ที โอ พี Top เนี่ยนะครับ บริษัทหุ้นอย่างเอสโซนะฮะแล้วก็ พี ที ที จี ซี รวมไปถึง ไอ อาร์ พี ซี หรือว่า ที พี ไอ เดิมโน่นนะฮะแล้วก็ หุ้นในกลุ่มเหล่านี้รวมๆเรียกว่าเป็นกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มน้ำมัน ช่วงที่ผ่านมาประมาณสักช่วงเดือนมิถุนามากรกฎาคมตกกันหนักนะ ทีนี้ ปรากฏว่าพอมีการประกาศงบ การเงินในช่วงของไตรมาสสองออกมาเนี่ย ทุกตัวทุกรายขาดทุนกันหนักเลยนะฮะแล้วก็บางรายโอ้ขาดทุนแย่กว่าที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้ซะอีกอย่าง ไอ อาร์ พี ซี นะฮะ ไอ อาร์ พี ซี นี่เดิมคือหุ้น ที พี ไอ เดิมนี่ก็คือเป็นของกลุ่มคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ทุกท่านคงทราบดีนะครับในเวลาต่อมาก็ประสบปัญหาทางการเงินนะฮะมีปัญหากับทางเจ้าหนี้ ทางรัฐบาลก็ให้ปตท.ซึ่งเป็นบริษัทโรงกลั่นน้ำมันของรัฐบาลเข้าไปเทคโอเวอร์เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับในเวลาต่อมา ไอ อาร์ พี ซี ในงบงวด ไตรมาสสองเนี่ยประกาศออกมาขาดทุนสุทธิเนี่ย ทะลุ สี่พัน ล้านบาทนะคิดดูก็น่าตกใจนะฮะแต่ปรากฏว่าวันที่มีการประกาศงบ ขาดทุนออกมาเนี่ยปรากฏว่าหุ้น ไอ อาร์ พี ซี นี่ตกลงไปหน่อยนึงนะฮะมีสีแดงๆจับนิดนึงหลังจากนั้นเด้งเขียว แล้วก็หลังจากนั้นเขียวขึ้นมาตลอดปรับตัวเพิ่มขึ้นมาตลอดหุ้นโรงกลั่นตัวอื่นเนี่ยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปตท.ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอย่างตัวไทยออยล์นะ ที โอ พี Top เนี่ยนะฮะ เอสโซ พี ที จี ซี นะหรือว่า บี ซี พี บางจากปิโตรเลียมอาการเหมือนกันนะประกาศออกมาทุกรายขาดทุนหมดแต่ตกนิดนึงหลังจากนั้นก็เด้งขึ้นเขียวแล้วก็วิ่งขึ้นมาตลอดอ้าวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไม่กลัวกันได้ยังไงคนที่เล่นหุ้นคนที่ลงทุนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทั้งที่ว่าขาดทุนหนักกันขนาดนี้ทำไมกล้าที่จะเล่นนะ ในลักษณะนี้เข้าข่ายที่เรียกว่า buy ในในลักษณะนี้นะครับเรียกว่า buy on bad news ก็คือซื้อตอนที่มีข่าวร้ายนะครับ แล้วจะไปขายเมื่อไหร่เอาไว้ขายตอนที่มีข่าวดีนะฮะไว้ sell on good news ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทุกท่านก็คงจะทราบดีว่าในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมานะฮะก็คือช่วงประมาณเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนเนี่ยนะฮะปรากฏว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่เราอ้างอิงก็คือตัว ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยอยู่ในทิศทางที่ร่วงกันลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับที่บอกว่าร่วงกันลงมาอย่างต่อเนื่องคือเดิมทีเมื่อตอนต้นปีนั้นราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกอยู่แถวประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็มาในช่วงไตรมาสสองนี่ลงกันมาถึงร้อยเหรียญไม่พอนะปรากฏว่าทะลุร้อยเหรียญแล้วก็ร่วงกันลงมาแรงนะลงมาลึกสุดเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญนะครับในช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก่อนที่จะกระเตื้องกลับขึ้นมานะฮะพอมาเดือนกรกฎาคมสิงหาที่ผ่านมามาถึงล่าสุดนี่ก็ผ่านระดับเจ็ดสิบเจ็ดพันแปดสิบเหรียญผ่านเก้าสิบเหรียญมาเป็นร้อยเหรียญอะไรอย่างนี้นะครับนี่นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วไปกระทบยังไงกับหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นกลุ่มโรงกลั่นนี่เป็นอย่างนี้ครับเขาต้องมีการสต็อกน้ำมันเอาไว้ล่วงหน้าสต็อกน้ำมันก็คือซื้อสะสมนะนะน้ำมันเอาไว้ล่วงหน้าแต่ทีนี้ราคาน้ำมันที่มีการซื้อมีการประกาศอย่างทุกวันนี้เนี่ยที่พวกเราได้ยินข่าวตามทางวิทยุโทรทัศน์ตามสื่อต่างๆว่าราคาน้ำมันวันนี้อยู่เก้าสิบเหรียญอยู่ร้อยเหรียญต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ราคาวันนี้อ่างงสิครับแล้วราคาของเมื่อไหร่เขาเรียกว่าราคาส่งมอบล่วงหน้าอย่างตัว ดับเบิลยู ที ไอ ตัวราคาน้ำมันที่เราขานกันอยู่เวลานี้คือจะมีการส่งมอบล่วงหน้าในเดือนหน้านะสิ้นเดือนกันยายนฮะถูกต้องครับก็คือเป็นราคาที่จะส่งมอบณสิ้นเดือนกันยายน แต่โค้ดราคาหรือซื้อราคากันเนี่ยซื้อกันในวันนี้นะว่าบรรดาบริษัทที่ทำโรงงานโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยนะครับก็ เวลาไปซื้อน้ำมันจะส่งมอบล่วงหน้าเนี่ยก็คือโค้ดราคากันวันนี้ ปรากฏว่าเกิดการขาดทุนในส่วนตรงนี้นะครับขาดทุนในส่วนของราคาส่งมอบล่วงหน้าเรียกว่าสต็อกน้ำมันเนี่ยนะในช่วงของไตรมาสสองที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่าโรงกลั่นน้ำมันในไทยเนี่ยไปสต็อก ราคาน้ำมันเนี่ยนะฮะเอาไว้เนี่ยที่ราคาประมาณเก้าสิบห้าเหรียญนะฮะต่อบาร์เรล แล้วยังไงปรากฏว่าของจริงเนี่ยมันทะลุเก้าสิบห้าเหรียญพรวดลงไปลึกสุดนี่เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญนะฮะถ้าท่านอยากรู้ว่ายังไงนะเอาเก้าสิบห้าตั้งนะฮะลบด้วยเจ็ดสิบเจ็ดนั่นแหละครับคือ ต่อบาร์เรลนะที่ว่าจะมีการขาดทุนแล้ววันวันหนึ่งไม่มีกำลังการกลั่นของพวกนี้ไม่ใช่บาร์เรลสองบาร์เรลไม่ใช่นะฮะขั้นต่ำนี่แสนบาร์เรลต่อวันนะฮะ โรงกลั่นใหญ่ๆโอ้โหสองแสนห้าหมื่นบาร์เรลต่อวันมันก็คูณเข้าไปว่าจะขาดทุนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอย่าง ในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมาก็เลยปรากฏว่ามีการโชว์ออกมาเป็นผล ในเรื่องของผลการงานเนี่ยขาดทุนกันทุกเจ้านะฮะ แต่การขาดทุนในลักษณะอย่างนี้เนี่ยกว่าจะมีการประกาศงบจดทะเบียนของงวดไตรมาสสองปรากฏว่าล่วงมาจนถึง เดือนสิงหาคมนะฮะอย่างตัว หลายตัวนี้ก็คือประมาณ สักช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีการประกาศงบกันออกมาซึ่งก็อย่างที่ทราบเนี่ยขาดทุน แต่ช่วงที่มีการประกาศงบออกมาปรากฏว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะราคาส่งมอบล่วงหน้ามันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาเก้าสิบห้าเหรียญขึ้นมาเป็นร้อยเหรียญขึ้นมาจะทะลุร้อยเหรียญกันอยู่แล้ว คนก็บอกไปข้างหน้าว่าถ้าแบบนี้เนี่ยแสดงว่าที่บรรดาบริษัทโรงกลั่นน้ำมัน หุ้นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโรงกลั่นเกี่ยวกับพลังงานเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับน้ำมันเนี่ย ที่เคยขาดทุนในสต็อกน้ำมันแสดงว่าในอนาคตข้างหน้าไปเนี่ยนะฮะมองข้ามช็อตไปในไตรมาสสามข้ามช็อตไปไตรมาสสี่ ในช่วงของครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยน่าจะอยู่ในทิศทางว่าจะกลับมามีกำไรในสต็อกน้ำมัน กลับมา cover loss เคยขาดทุนในไตรมาสสองใช่ไหมฮะปรากฏว่าต่อไปเนี้ยจะมามีกำไรในช่วงของไตรมาสสามในช่วงไตรมาสสี่ในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้พอมีการประกาศงบการเงินออกมาขาดทุนปรากฏว่าหุ้นไม่ตกนะเหตุที่ไม่ตกว่าก่อนหน้านั้นตกมาก่อนแล้ว ตกมาเละแล้วนะเป็นได้ว่ายังไงครับเอาผมยกตัวอย่างง่ายๆโรงกลั่นไทยออยล์เคยอยู่แปดสิบบาทนะฮะปรากฏว่าช่วงนี้น้ำมันตกผู้พวกคน คาดการกะเกงว่ามันจะมีผลขาดทุนเนี่ยนะครับจากแปดสิบบาทตกลงมาเหลือห้าสิบสามบาทนะฮะ หุ้นอย่าง พี ที จี ซี ตกลงมาจากประมาณเจ็ดสิบแปดบาทลงมาอยู่ที่ห้าสิบสามบาทนะตัว ไอ อาร์ บี ซี นี่ลงมาจากประมาณหกบาทลงมาอยู่สามบาทห้าสิบตังค์นะแล้วก็มีอะไรอีกครับอย่างเอสโซลงจากประมาณเกือบสิบห้าบาทนะลงมาแถวแปดเก้าบาทลงมาโอ้โหอ้วกกันเป็นแบบ สามสิบสี่สิบบางตัวนี้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงกันไปในลักษณะที่เรียกว่า absorb ข่าวร้ายหรือว่าซึมซับเอาปัจจัยลบในเรื่องราคาน้ำมันตกลงมาในไตรมาสสองพอแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยมองข้ามช็อตไปข้างหน้านะฮะว่า ถ้าแบบนี้ราคาน้ำมันตีวนกลับนะฮะขึ้นมาเก้าสิบห้าทะลุร้อยเหรียญ ไปข้างหน้าเนี่ยในช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่ในระยะที่กำลังจะมาถึงเนี่ยพวกน้ำมันเนี่ยนะครับจะกลับมามีกำไรในสต็อกน้ำมันเพราะฉะนั้นคนก็เลย buy on bad news อย่างที่ว่าประกาศงบออกมาไม่กลัวครับนอกอะไรซึมซับเอาข่าวร้ายมาหมดแล้วประกาศขาดทุนเลยซื้อ <laughs> ซื้อวันนี้ก็เลยเล็งไปข้างหน้าว่าจะดีนะครับ แล้วเมื่อไหร่จะไปขายก็คงจะไปรอการประกาศงบในงวดของไตรมาสที่สาม รอประกาศงบในงวดไตรมาสสี่ประกาศงบในช่วงครึ่งปีหลังว่าอ้าวเนี่ยปรากฏว่ากลับมากำไรในธุรกิจน้ำมันแล้วนะฮะ โชว์ออกมากลายเป็นกำไรแล้วในลักษณะงั้นเนี่ยประกาศงบออกมากลายเป็นเรื่องดีมีกำไรจริงถึงจะไปขายกันในสถานการณ์นั้นเรียกว่าเป็นการ sell on good news นี่ก็คือกลยุทธ์หนึ่งที่ถือว่าเป็นแม่ไม้หลักในวงการทุกคนนะครับซื้อเมื่อมีข่าวร้ายขายเมื่อมีข่าวดี buy on bad news แล้วก็ sell on good news ครับ
ยุวทูตอาชีวศึกษาของเราก็จะเป็นพลังในการที่จะช่วยสร้างความตื่นตัว ช่วยกระจายความรู้ความเข้าใจในหมู่เยาวชนของชาติ แล้วก็ได้สร้างความเชื่อมโยงของเยาวชนอาชีวะของเรากับประเทศต่างๆในอาเซียน
ครั้งแรก ครั้งแรกเกิดขึ้นได้ทุกวัน คุณจำครั้งแรกเหล่านั้นได้ไหม ครั้งแรกในวันวานเป็นรากฐานในวันนี้ ครั้งแรกในวันนี้เป็นพื้นฐานของอนาคต ครั้งแรกไม่มีขอบเขต ไทยพาณิชย์ ธนาคารไทยแห่งแรก
เพราะการอ่านหนังสือคือการลงทุนที่มีคุณค่า ยิ่งอ่านมาก ยิ่งรู้มาก ยิ่งเพิ่มคุณค่าให้กับผู้อ่านได้มาก หนังสือจึงเปรียบได้กับอัญมณีแห่งปัญญา ที่นอกจากจะช่วยเพิ่มพูนความรู้ ยังให้ความเพลิดเพลิน และสร้างความสุขให้กับผู้อ่าน บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ภูมิใจที่ได้สร้างโอกาสให้กับคนในสังคม ด้วยการผลิตหนังสือที่มีคุณภาพ อ่านง่าย เข้าใจง่าย และอ่านได้ทุกเพศทุกวัย สอดคล้องกับความต้องการ ด้วยราคาที่ย่อมเยา พบกับหนังสือของไพลินได้ใกล้บ้านคุณ ร่วมสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับสังคมไทย ด้วยการอ่านหนังสือกับบริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียว ในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่
เข้าสู่ช่วงทันโลกเศรษฐกิจแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราเตรียมพร้อมกันหนักเลยนะคะ ในการจะเข้าเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราต้องเตรียมพลเมืองในทุกระดับค่ะ เพราะฉะนั้นกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็เลยเห็นความสำคัญในเรื่องของการจะต้องเตรียมบรรดาเยาวชนนะคะ เลยมีการจัดประกวด เอ อี ซี Vocational Ambassador หรือว่ายุวทูตอาชีวะอาเซียน กับ เอ อี ซี อาสาขึ้นมา ใครอยากจะเป็นยุวทูตอาชีวะอาเซียนและ เอ อี ซี อาสาต้องติดตามจากข่าวนี้ค่ะ
เหลือเวลาอีกเพียง สอง ปีเศษค่ะ ที่ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยในวันนี้ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จึงร่วมกับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ จัดโครงการดีๆ อย่างโครงการทูตอาชีวศึกษาอาเซียนขึ้น เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะ พัฒนาตัวเองและใส่ใจใน เอ อี ซี ความสำเร็จของอาเซียนในด้านวิสัยทัศน์และพันธกิจไม่เพียงนำความเป็นอยู่ที่มั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองแก่ภูมิภาค แต่ยังเพื่อชุมชนทั่วโลกด้วย นี่เป็นใจความหลักระหว่างการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปี วันสถาปนาสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ที่รวมชาติสมาชิกไว้ถึง สิบ ประเทศ เพื่อความร่วมมือทางด้านการเมืองและความมั่นคง เศรษฐกิจและวัฒนธรรม โดยเฉพาะเศรษฐกิจในอาเซียนเองก็มีมูลค่าสูงถึง สองล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โครงการยุวทูตอาชีวศึกษาอาเซียน ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีอาเซียน โดยคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาสายอาชีวะ ระดับภูมิภาครวม สามร้อยหกสิบ คน จากนั้นในระดับชาติคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเหลือเพียง หนึ่งร้อย คน เพื่อเป็นตัวแทนยุวทูตอาชีวศึกษาอาเซียนของประเทศไทย เข้าร่วมกิจกรรมกับนักศึกษาอาชีวะอีก เก้า ประเทศ ซึ่งโครงการดีๆแบบนี้คาดว่าจะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับอาเซียนแก่เยาวชนไทยต่อไป
ก็ถือว่าเป็นโครงการสำคัญเป็นพิเศษ เพราะว่ายุวทูตอาชีวศึกษาของเราก็จะเป็นพลังในการที่จะช่วยสร้างความตื่นตัว ช่วยกระจายความรู้ความเข้าใจในหมู่เยาวชนของชาติ แล้วก็ได้สร้างความเชื่อมโยงของเยาวชนอาชีวะของเรากับประเทศต่างๆในอาเซียนนะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่จะทำให้เป็นประโยชน์ทั้งแก่ยุวทูตของเราเอง ต่อเพื่อนๆ แล้วก็ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจที่จะรองรับ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในระยะไม่กี่ปีข้างหน้า ก็ต้องถือว่าเป็นโครงการที่เราตั้งใจจะให้เกิดความต่อเนื่องในระยะ สามถึงห้า ปีข้างหน้า ก็จะมีการสร้างเพิ่ม จะมีการกระจาย จะมีการ จุดประกายนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในการที่ เยาวชนของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เป็นเยาวชนที่ มีความรู้ในเชิงปฏิบัติในในด้านของการผลิตการดำเนินธุรกิจต่างๆ ซึ่งในอนาคตเยาวชนเหล่านี้เองก็จะเป็นผู้ประกอบการนะคะที่ที่ประเทศไทยก็จะได้สร้างเพิ่มและก็ขยายต่อไปในต่างประเทศด้วยค่ะ
บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักทันทีเมื่อถึงวินาทีประกาศผล ตัวแทนยุวทูตอาชีวศึกษาอาเซียนทั้ง หนึ่งร้อย คนท่ามกลางเสียงแสดงความยินดี โดยประสบการณ์จากการร่วมโครงการดังกล่าว ถือเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับนักศึกษาอาชีวะทุกคน เพื่อกลายเป็นเยาวชนที่เข้มแข็งต่อไป ทั้งนี้ยังถือเป็นโอกาสที่ดีที่เหล่ายุวทูตทั้ง หนึ่งร้อย คน จะได้นำศิลปวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของไทย ไปเผยแพร่ยังประเทศสมาชิก
เป็นประสบการณ์อีกหนึ่งความรู้สึกที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับในชีวิตของเราเนี่ยก็ตั้งแต่ เป็น เอ ซี มานะครับในระดับภาคจนมาถึงระดับประเทศ ตอนนี้ก็ได้เป็นหนึ่งในตัวแทนของแต่ละภาคนะครับ ก็เป็นหนึ่งในร้อยของผู้ที่ผ่านเข้ารอบนะครับ ก็มีความรู้สึกที่ดีมากครับผม
ก็ถ้าเกิดเราไปถึงก็คือเราสามารถที่จะบอกเกี่ยวกับวัฒนธรรมของเราให้เขาได้รับรู้ว่าเขาว่าของเรามีดีอะไร แล้วสมควรน่าจะมาเที่ยวมากแค่ไหนค่ะ กิจกรรมครั้งนี้นะคะ ได้รับประโยชน์ก็คือว่าเหมือนกับว่าที่บ้านเราระบบการจัดการเกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี ที่เขาพัฒนาในเวลานี้ เขาได้บอกถึงการพัฒนาว่าเราควรจะจัดระบบระเบียบและการพัฒนาความคิดรอบคอบ แล้วก็ทำทุกอย่างให้รัดกุมยังไงค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วตำแหน่งยุวทูตอาเซียนคงไม่สำคัญเท่ากับมิตรภาพดีๆ ที่เหล่านักศึกษาอาชีวะทุกคนหยิบยื่นให้แก่กัน และทั้งหมดถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ จากการอยู่ร่วมกันในสังคมไทย สู่การสร้างความเข้มแข็งในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่มีประชากรรวมกันกว่า หกร้อย ล้านคนเลยทีเดียว
เข้าสู่ช่วง Mart in Trend แล้วค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้คุณผู้ชมหลายท่านคงทราบดีนะคะ ว่าเวลาเราเข้าไปซื้อของในโลกออนไลน์บางครั้ง แล้วก็หลาย ๆ ครั้งด้วยถูกกว่าที่เราจะมาซื้อของตามหน้าร้านจริง ๆ นะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องของการที่จะเดินทางท่องเที่ยวหลาย ๆ คนจองโรงแรมในอินเทอร์เน็ตนั้นถูกมากกว่าที่จะไปซื้อผ่านเอเจนต์ซึ่งเป็นบริษัททัวร์ด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยมีการคิดโปรแกรมใหม่ ๆ ขึ้นมาค่ะ นอกจากจะจองโรงแรมได้ราคาถูก แล้วก็ตั๋วเครื่องบินราคาถูกก็จะอยู่ในเว็บเดียวกันด้วย เราไปติดตามในช่วง Mart in Trend ว่าเป็นเว็บไหนและจะเข้าไปซื้อได้ยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเดนสุพีพงษ์พาณิชย์นะคะ ก็กลับมาพบกัน